ปาโถ พอดีเข่งจริงรถไทยพี่น้อง นี่นะ เสียง แน่ <laughs> เรียบร้อย นั่งลงลูกนั่งลงอีดานั่งนั่ง โอเคเอ้ยหูพวกเว้ย <laughs> ตาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสี่ชูทุกคน ตอนนี้กำลังสิพากันออกมาหน้าเนาะพี่น้องน้องน้ำจิ้มมันไปโรงเรียนมานี่พี่น้องก็เลยสิพา ครอบครัว ออกไปหน้าเนาะพี่น้องไปตัดหญ้าอะไรพี่น้องเนาะไปกินข้าวให้ข้าวหน้าพี่น้องก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะ เอ้เล็กๆเนาะ โอ้มันลมหนาวนะพี่น้องเอ้ยไปเจอกันนะสบายดีป่ะลุงไง
สบายดีป่ะลูก
เออโอ้มานะ เอาเต้นนี่ที่เต้นนะ เต้นนะ <laughs> ขอเครื่องคล้องนะพี่น้อง น้ำใน ข้าวน้ำใน ออกไปกินข้าวหน้าพี่น้องเอ้ยมึง ก็เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ออกรถไถเขาเก่าเนาะ เดี๋ยวโอ้ว่าจะขึ้นคอจะบ่ ครั้งแรกเนาะ ที่พา ลูกพาเมียออกไปหน้าพี่น้องขี่รถไถนะพอแต่เห็นรถไถคันนี้มา เนี่ยครั้งแรกที่พาขี่มานะ อ่ะพี่ย่างมาพี่ย่างมาใกล้ๆพี่ ย่างมาถูกใกล้ๆพี่ถูกใกล้ๆใกล้ๆถูกถูกอ่ะสบายดีอ่ะสบายดี เออโอ้จัดงามเลย <laughs> เป็นหวัดพี่น้องเลยน้องนะพี่ก็เป็นหวัดมันหนาวเอ้าผู้ชมแรง
ได้แบบนี้
อ๋อ ไปไปเรียนไปเบิ่งผู้ชมกันอยู่ได้ครับ ซอยเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการเบิ่งโฆษณาอะไรเด้อพี่น้องเนาะ แล้วว่ากดไลค์กดติดตามอะไรพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง ไปเดินทางกันเลยอ่าแม่น้ำคิงก่อน
<laughs>
อ่าน้องน้ำมาแม่น้ำ
อีแม่ มันแดด
ว่าอีดาแม่ผู้ชายล่ะ
อ่ะเอ้า เอา
มันดังกองเนาะ มันคือดังอาดอาดอยู่ว่ะเฮ้ย ออกมานะพี่น้อง สบายดีสวัสดีเด้อ อุ้ยมาเสียงหลังแหงค่ะ
ค่ะบรรยากาศ
น้ำไหม
ว่าถือหรอก <laughs> ยืนเองอีนะว่ายอมให้อุ้มลูกสาว ตั้งออกมาหน้าพี่น้องเนาะ ขี่รถไถออกมาหน้าหวยแล้ว อีดาไปยืนบอนพ่อผู้ไป ไปยืนอีดาจูงแขนน้องไปยืนบอนพ่อไว้ อีดาจูงแขนน้องไปเนี่ยลูก ให้น้องไปจับผู้ มันจังบ่ถือน้ำ เบรกก่อน บาย
พี่พี่มายืนบนพ่อพี่
เพิ่นบ่หัน
น้ำมาพี่ดอก
เอออย่ามาพี่ยันมันถือน้ำ เอ๊ยอย่ามานี่มา เพิ่นบ่ยอมให้อุ้มเออเพิ่นอยากยืนเองเพิ่นเอาไปยืน เห็นเอือยืนเพิ่นก็อยากยืนเด้เก่งเด้เด้ใหญ่ได้ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบายป่าลูกนะ <laughs> คอยไปเด้อ เอ้ยโดนโดนเอ้า <laughs> ชนรถชนรถชนรถ อ้า ไม่โดบ่ได้มาน้ำเฮานะ น้ำได้ดุ อ้า <laughs> วะน่า เออ <laughs> อ่า จำพอดหน้า หวยมันไปได้ดอกเอ้ย เบ้าหวยบ่อนหวย มันทันบก
เอาเอาจับดีๆจับดี
ถอยไปคุมมันได้
ตัวน้องนี่แอบ
เออ บอกกระดุกกระดิกปันไดนะ นิ่มอยู่พอนั่งอยู่ <laughs> คัดทูน้ำเสียงโนดพ่อ อีพ่อแล้วหูแหละบ้านนี่เฮ้ย <laughs> อีพ่อแล้วก็สิหูแหละบ้านนี่มาเสียงโดดออกมานะ เสียงลังเด้ <laughs> จับดีๆดู
มันอยากได้หู
เอ้ยลังมาได้แห้งวันนั้น ก็นั่งม่วนก็กันเนาะพี่น้องแบบว่า กันปกติให้รถไถอันเก่าเฮามันสิเป็นแบบขี่ได้ทางเนี่ยอันนี้โอ้เจ็บปวดปวด เจ็บปวดแอวอันนี้โอเคอยู่ นิ่มดี อ่าลงหวยแล้วเด้อลงหวยแล้วพี่น้อง ลงหวยลงหวยจับดีเด้อ
นี่บ่หวย
ขึ้นได้อยู่บ่สมสันค่ะ
นี่นะ นี่นี่บ่หวยนี่นี่นะต้องพามา
หัวยามแดงเฮ้ย ยามพ้นแม่ก็จนได้เลาะไอ้แน่ โอ้เสียงรถ <laughs> อีพอแล้วสิมาอันนั้น
เนี่ย
เอารถไถออกมาหน้าแน่นี่แล้วสิมา ปกติเอาอันนั้น เพิ่นเมื่อเอาผู้เดียวเนาะเพิ่นเอารถจักร
จับไปเลยเล็กๆจับไปเลย
<laughs>
อ๋อเลยหน่อยม่วนบ่
เออ ขากะแข็งขนาดยืนดังบักลนหนึ่ง
ม่วนบ่ ม่วนบ่
อ้วนบ่ล่ะ อะ
ม่วนบ่
อ้วนเหรอ ฮะยิ้มหวานเนี่ยยิ้มหวาน โอ๊ย
นางว่าว่าม่วน
เออม่วนม่วนได้เปิดเสียงออก เอ๊ะนี่ยังเหรอ
นั่นแหละ
ฮะ พี่ฉันจะถ่วงเหยียบ อุ้ยตาย หัวอีกแล้วเลย แถวนี่ก็เป็นเฮวเป็นโศกเบิดอะเนาะเฮ้ยนะ ดินมันเดิมโยดเดิมใหญ่อีกแล้ว
หมูลงเล็กๆหมูลงเลย
หมูบลงหมูบลง นั่งลงลูกนั่งลงอีดานั่งนั่ง
นั่งลงนั่งลง
โอเคเอ้ยหูพวกเว้ย <laughs> ตาย
ขึ้นขึ้น
พอได้เอาผ้ามานํเฮ้ยพอได้เจียนน้ำเนาะเอ้ยเนาะ ปัดมาจังคือผ้ามา พอได้แปลงทากน้ำเลย สิอุ้มเพิ่นก็บ่ให้อุ้มพี่น้องเพิ่นอยากยืนคือเอื้อยเพิ่น บัดมาเอาผ้ามันน่ะ ฮอดห้วยอีกแล้ว ห้วยตัวนี้ห้วยโหด โหดมากเลย ป้าโธ่ ไปได้บ่เฮ้ย ว่ามันคือสั่นคือเฮวกว่าเก่าเนาะ ป้าโธ่ พี่น้อง แต่ยาน จับดีเด้อเด้อ คอยเด้อ ป้าโธ่ พอดีเข่งขี่รถไทยพี่น้องว้า นะ เสียง แน่ <laughs> เรียบร้อย <laughs> โอ้มันก็โหดเกินทางจะได้สิคนเขาได้เด้อ ว้าโธ่พี่น้อง พี่ต้มแบบว่าเครื่องขิงเลย บ่ได้น้อยๆ แต่อย่าแห้ง ที่เบิ่งว่าผู้ มันลงภาคก่อนนะฮันแด้เฮ้ยมันก็ได้ยาก สุกกับบ่ไว้เด้อสักกะขี้โดเอ้ยสุกกับบ่ไว้นะขี้ต้มจนครึ่งรถ <laughs> หายได้หน่อยอยู่ในนั้นลองสุก <laughs> ว่าละเสียเขียว เสียผ้า ขึ้นทางนั้นที่เฮ้ยเออ ไปขึ้นขึ้นขึ้น อ่า เย้ <laughs> เกือบได้สู้กูเบิ่งพี่น้องลำบากแห้งข้างนี้อู้จังไรดิ
ต้มเน่า
เออมีมันกี่ต้มเน่าแล้ว
ต้มเน่า
มันเป็นบวกเลย
ไอ้แม่กินต้มเน่า
เออมันเป็นบวกลูก
มันหายใจเขาบัด
<laughs> ป้าจ้ะ ต้องไรอันนี้ไม่ ต้องไรแป้งไม่เพราะว่าสะเบาละคนเขาบ่ไหลขนาดรถเป่ายังบ่ขึ้น ก็ย้อนสิบคนเนาะรถหนัก อันนี้ข้าก็สิเฮ็ดหน้าแซงคือกันนั่นพี่น้อง คนหน่อยก็เก่งขนาดเฮ้ยบ่ยอมนั่ง เอานั่งก็บ่นั่ง แต่กี้มันสิเป็นป่าเนาะแทน ปีนี้แปลนแล้วเพราะว่าเขาสิออกมาเฮ็ดนา เขาดูดเนาะ เอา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 ค้อนตัวนี้ก็บ่ได้ง่ายอยู่ ฮู้ฮู้ฮู้ <laughs> ถอดหน้าแล้วพี่น้องโห จ้ะละ อีพอเราจนแนมแน่เสียงรถไถ เอออุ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  <laughs> เอ้ยหยิบ บ่มีเจ็บนะมันมีแต่หยิบ เว้นพอใหญ่ซ้ำโอ้โหพ่อใหญ่อยู่ปลายหน้าโห มาเด้อมาเด้อ <laughs> เอิดมาเด้อมาเด้อ <laughs> ปุ่ม เออพ่อใหญ่ตัดหญ้าจ้าอยู่ อ่ะก็ยังหกดูพี่น้อง ตัดหญ้ามาทันเดียว ซึม โอ้นกเป็นนก ตึ้ม กอดแล้วเถียงมา น้อย <laughs> ทึมทึมอุตุตุตุ หอดแล้ว พี่น้อง
เกือบขึ้นกับเลยต้องสุก
เกือบได้ดงสุก <laughs> ผู้พ่อใหญ่มาแล้วเอิญใหญ่นะ เอิญใหญ่นะ เอิญใหญ่ไหม ม่วนขนาดคนหน่อยโว้โธ่ เพิ่นบ่ได้ขี่รถไถ จักเทื่อบ่ได้ขี่ไกลปานนี้ เห็นบ่เฮ้ยหากะขี่บ่เฮ้ยแต่กี้ก็น้อยๆเนาะ เออหัวใช้เอิ้นใหญ่เอิ้นใหญ่ เอิ้นใหญ่แน่มาไว้ โอ้ดมเป็นดม เอาใส่ธงใบเอาใส่กระตาจะใบ <laughs> จะได้ยินว่าเสียงรถก่อนพอ บ่ได้เสียงมันอันนั้นดังเติบมื่นนะเกือบบ่ขึ้นเขาอายุนี่ <laughs> รถเป่าก็ยังเกือบบ่ขึ้นนะ <laughs> มันซะมาเป็นสูกเป็นเฮวค่ะเถอะเนาะ
โอ้ยคนเที่ยวเลย
แต่ แต่กี้คือจังบ่ปานใดบ้าด เอ้ยเบื้องนี้ยังหกเป็นหกเนาะ
มาอย่าง ฮะ
<laughs> มาอาบลม
อืมเอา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 
<laughs> ไปลงลง
เอาที่ไปเหยียบเยอะนะนะสามารถคันไปที่ได้คันมาชอบเอามาถิ่มมาสิเลย
เพิ่นเอาของดินมาใส่เฮ้ย
เออ
เอามันลง
ตายตายตาย
โอ้เบิ่งหญ้าความนาเนาะ นากะนายาอันนั้นน้ำหยายุบ มันบ่พงเข้าตาจ้ะบ่ โอ้ ให้แท้ผู้แหงลาย ป้าตัดหญ้าขอโทษนะเนาะ น้ำมันนี่แหงเป็นคืออะเป็นหญ้าไปอยู่ มันรุมกันหญ้าคืออะหญ้าอะนะคะ <laughs> หญ้าอันนี้พี่น้องเอ้ย หญ้าน้ำหญ้ายุบ อืม โอ้ เทิงไหมเทิงน้ำ ระวังพวกเขาตาเลย นาผู้แท้ผู้แห้งนา บ่มันเป็นไร่นาเบิดแถวพู้นเนาะ อ้า อันนี้บ่แม่นไร่แต่เป็นคลองน้ำเนาะแถวนี้ แต่กับอันนั้น ทางมันเนาะพี่น้องพอได้ย่าง มันเป็นแปลน
ตอนนี้พักผ่อนนะพี่น้องไอ้คืนพักผ่อนนะเนาะ ว้าตัวพี่น้องเอ้ย ใครมาเจอกับตัว บ่รู้สึกพี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้โหดเป็นโหดมีแต่น้ำพี่น้องโอ้ น้ำหยายุบอ้อยต่อยเนาะพี่น้องนี่แหละเขาจิตัดช่วงนี้จนแปลนบัดพี่น้องเอ้ย คอยเห็ดคอยทำไป มือละเล็กมือละน้อยเนาะพี่น้อง ว่ามือละน้อยแล้วมือแรกก็เซ็ตอีกได้ให้นี่นี่นี่ให้นี่ ให้นี่มือแรกก็เซ็ตนั่น อันนี้ยังตัด บ่พอเท่าไรก็ยัง แล้วนะให้หนึ่ง อย่างอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดให้พี่น้อง ที่เราเลยตัดเนาะ หญ้า เหมือนหญ้าหรอกน้ำน้ำ ตัดน้ำหญ้ายุบพี่น้องเนาะ ปีนี้หญ้าในคณะบ่หลายปานใดพี่น้อง ปกติเห็นน้ำหญ้ายุบจะเต็มตามคณะเนาะเพราะว่า เราเลี้ยงงัวใส่อะนะมันก็ บ่เกิดปานใด แต่มันจะมาเกิดแถวนี้พี่น้อง ให้แถวมันนุ่นเนาะ บ่อนใดน้ำบ่แม่นให้หน้าแหละหรือว่าน้ำมันบ่คังหญ้ายุบจะมักเกิดขนาดพี่น้อง อ้าโตนาเป็นนาพี่น้องเอ้ย เอ้าสู้ๆไปน้ำกันพี่น้อง สิทางออกบ่ได้จนมันแปลนพี่น้อง ว่าเช็ดหน้าใส่เด้เช็ดหน้าใส่เช็ดหน้าใส่เบิด <coughs> ตัดแล้วก็ ตอมตอมจูดบัดนี้พี่น้องเอ้ยเห็นว่าทางน้ำแปลนนะอันนี้พี่ ตะกี้หกเป็นหกนะพี่น้อง อันนี้แปลนไปได้ อันนี้ก็คือทางก็มาไว้ เสียลง เอาลงไว้เฮ็ดเหาะพี่น้องพอได้กินปลาเนาะเลยเอาเหาะ พอได้กินปลาดุกยามนะ ยามมันอึด ยามแรงขนาดเนาะคือ คือแต่ละปีขนาดพี่น้องเนาะเอาเหาะเนาะ ใส่พอได้กินนะเอาเหาะ เฮ้ย คนหน่อยก็นอนนะพี่น้อง <laughs> บ่นอนอู่เนาะ นอนกับเทียงเลยพี่น้อง กับว่าท่านเนี่ยเอา โฟมเอาหยังออกมาเนาะพี่น้องเพราะว่ายังอยู่ในช่วงตัดหญ้าอยู่ แต่ว่าฟืนไฟค่อยต่อมาเรียบร้อยเนาะมีฟืนมีไฟยังเรียบร้อยไปแล้ว น่าเฮากะ ต่อสายฟืนสายไฟมาเรียบร้อยเลย ครัวก็เฮ็ดเรียบร้อยนี่พอได้เฮ็ด ครัวขาวเนาะ ยามแรกนี่เป็นอายุพี่น้อง เดี๋ยวจะ อีกสามสี่มื้อพุ่นแหละพี่น้องน่าสิห้อมๆตัดหญ้าแล้วก็สิ เอา เอาโฟมแล้วบัดนี้เอาโฟมเอา ปั๊มน้ำมันนะพี่น้องมาเตรียมแล้วบัด เอามาไว้เต็มรถไถและกระปูกระปีกพุ่นนะ น้ำในเนาะน้ำกินสำคัญน้ำเย็น แต่ว่ามีรถไถ สองคันนะบัด แต่ละปีมีแต่รถไถคันเดียวเนาะของอีพ่อนะพี่น้อง ปีนี้พอเห็นรถไถมาเนี่ยก็คือสิโอเคบัดนี้พอได้เที่ยว ตัวหนึ่งก็พอได้ไถหน้าตัวหนึ่งก็พอได้เที่ยวฮะ
ไพ่
เช่นยังเหรอ ฮะ
แกงมา
สีดังไฟแกงทำไม
อืม
โอ้ยนี่แหละสอง
ไพ่
นี่บรรยากาศแป้นเลยพี่น้องเอ้ย เป็นได้อยู่ จนหนาวหูแหละคันบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะอยู่เถียงนี่มันล่มอะไรพี่น้องเนาะล่มล่มเย็นเนาะ ยังเบื้องนั้นบ่ทันแปลนเนาะเบื้องนี้แปลนแล้ว แล้วคลิปกินข้าวกินน้ำไปเบิ่งในสองแม่น้ำคิงเด้อพี่น้องจะได้เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณอะไรเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดติดตามอะไรพี่น้องเพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำคัญกับว่าขามโฆษณาแหละ หรือว่าผู้ใดอยากสนับสนุนทางซุปเปอร์แตงก็กดซุปเปอร์แตงมาให้ก็ได้เด้อพี่น้องเนาะ อ่ะ เราจะได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องพอกันที่พี่หนาเด้อ